cho anh ngâm Thật là đẹp ừ. ừ. chị nông สำหรับคลิปนี้บ่าวสุกิมซีไปหลินน้ำตกเนาะซึ่งบรรยากาศหรือว่าวิวทิวทัศน์ระหว่างทางสิเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามไปด้วก,กันนะพี่น้องเนาะบ<อ>่าวสุกิกระหังหาให้มาโดูเลยพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงเพอฟซีขบพอมันเม่์เอฟซีมีถักแฟนรายการเมื่อสุกุสุคนข,ขอใหอยสุกุสุคนมีความสุขรายการรวมเดินทางไปน้วกันเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นมือ,อ ออกพันษาปาวรณาพี่น้องเนาะเดี๋ยวตอนสวยบาสจิกสีไปเก็บภาพบรรยากาศน้ำตกเนาะเดี๋ยวตอนแรงบาสจิกสีเก็บงานบุญตอนแรงให้เบิ่งเนาะอ่ะเพื่อว่าเป็นการเวาไล่์ยางคนใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหับสมเออกดซับสไคร้และก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บาสจิกในเด้อไปเข้าไปน้ำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็คือบาสกฤฤฤิจเริฟออฟออฟฟิศเนาะจากนี้ไปนับตุ๊กฟองซี่พี่น้องแต่ประมาณ30กิโลโดยประมาณเนาะซึ่งในระหว่างทางก็จะเห็นทิวทัศน์ธรรมศาสตร์อัอนนี้ก็คือทางล้างว่งนักท่อ,องเี่เนาะสายมือก็คือพระราชวังเนาะความือก็คือเมนองนครเนาะฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งเมืองเสียงแมน ไปอีกบริณก็จะเป็นตลาดครัเมื่อเสารนี้นนปกปาศก,กันะครับเปิดมือออกพราานาประจำปี2004ลูกพ่บ้ากนกษีคือเกิดยังเซียล์หรือลเนาะจะมีคนมาเที่ยวามาส้มตัวเป็นหนึ่งในเมืองจุดไมยปลายทางของนักท่องเท,ท,ท,ที่ยวทั่วโลกเนาะแตละปีก็จะมีคนมาเที่ยวประมาณ8แสน หาหนึ่งล้านคน,น <participation, S 2> แต่ว่านับหนึ่งก็สิเป็นชาวไทยแลนะปัจจุบันนี้นะอจาจจะเป็นชาวจีนกับเป็นนะเพราะว่ามันเนื่องจากนึ่งรถไฟของวัยสูงของจีนนี้นะัมาเที่ยวกันลายลการซองกับซูซีกันเนาะ กับบางไทยกับจีนแต่ไทยนี่คลองแซมมากายสมัยพี่น<อ>้องโ,โซนนี้กนจะเป็นโซนคันโอรว่าซีเนียร์ไบสันี่สายมือบางสิบกับซีเป็นตลาดมือเป็นตลาดเสาร์โซนอีกก็สีเป็นโซนของกินของกินราคาประหยัด เดี๋ยวมาแรงวางสักทีกับสิกรับใบบานประดับประดาเป็นสันก่อนสี <พา S 1> สออกมากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้บ้างเอาบอมเมนมืออื่นพี่น้องเนาะวันศุกร์ขอโทษอยไรนะวันศุกร์จะมีการจัดเนาะเพราะว่า มีแขกรับเชิญจากสวิสแลนด์คริสตอนแทอมโทมัสใช่ใช่ a รับนี่คอรับิตอไปงเคนตอนนี้ก็ถึงรถไฟฟ้าแล้วพี่น้องเนาะจากนี้ไปประมาณ2กิโลเมตรนะเอาก็มาแจง อันนี้กําลังที่ Đây có nhiều câu chuyện Toàn nhìn tâm đã còn xe là phía đâu The mm -hmm. here is like um, the place that people uh, can visit, but there is the place for to bring them back to the jungle. Okay. Is oh, they, they rescue them and bring yeah. them back? Yeah. Here oh. is like uh, for treatment them and taking care of some of the bear like who have problem. You will see one bear without like only three legs. นี่ก็จะเป็นบอ,นอลอนุรักษ์นี้นี้ดำพี่น,อน,น้องเนาะแล้วก็คายเสือคายยังเดินดีพี่น,อน,น,น,น้องนะยังอากาศก็เย็นแย่มอ,อนพี่น้องได้ยินเสียงลำตกบว่ะอย่าเสียพี่น้องไป กัจะไปในเพิ่นหามลงอบามันเล็กแลยขยางไปจุดที่สองพี่นอ้องนะนี่คือจุดที่สองเราจะพาไปไต้คว้าเลยน้ำกันพี่น้องใจเย็นเห็นปลา พี่้างสงเกตเนาะน้ำตกตอนนี้กำลางงาังย่างขึ้นไปสันที่สามที่สี่นีองเป็นน้ำตกที่สวยงามอมลังการไาย จุดนี้ก็จะเป็นจุดทยายเครื่องบอลนั่งรีแลกซ์เนาะสำหรับคนที่อาบหน้า mày nhói thì đồng có mày hay nè ตาดเราผิรอกเนาะใครอยากสั่งเื่องดื่มสั่งยังได้เนาะอันนี้จะเป็นสั่นสุดท้ายแล้วเนาพี่น้องเนาะตัวดีจะเป็นไฮไลท์เลยมีความสูงประมาณ40เมตรพี่เนอะ

มึงแทงแรงป่าสะกิดพี่เนาไปว่าเลยเเฮ้ยพี่้อง

อยากให้พี่น้องมาเห็นดีเนาะเนี้ยวเที่ยวทุกัน พี่น้องอยากจะขึ้นเท่งก็ได้ขึ้นได้เนาะขนครืงขึ้นก็ได้ขึ้นได้ให้ขึ้นไปนึงก็นได้ได้ขึ้นเืเออขึ้นรถหรือว่าจะขึ้นเขาได้ก็ได้เได้อยู่เรดิเชียงเงนเชียเงินเอานท่าานลาสตดี กเป็นยังคือก็ทับใจหลายพี่น้องผมเลยมาตัดต้องตัดโปรซี่ก็ได้ดิทับใจเออทือทำใจต่อไปด้วยบรรยากาศรือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องร่วมกัน เราวัดที่จิตามาเป็นมุมหนึงน่ง นี่เนาะบาสกิกับที่นี่แต่เท่านี้เนาะฟังว่าบาสกิฟทมีโอกาสพอพี่พอน้องเนาะแล้วก็พาพี่พาน้องมาเที่ยวตกตาด่วงซี่เนาะก่อนจะกันมือนี่บาเฮอร์ขออวยพรให้ทุกท่านดวงวิดีมีแห้งความเจ็บแย่ใดความไข้ยันมีฮานว่าซิมาลงเขาบ้างกะติดต่อหาเด้อพี่น้องเด้อเนาะบาสกิฟสีเฮ็ดให้บรรยากาศหรือว่า วันพักพอองทานครมีความสุขที่สุดเนาะโดยการมาเที่ยวน้ำตกตาดมาเที่ยวธรรมมาเที่ยวามาเที่ยววัดเนาะรายการสัมผัสวิถีชีวิตจะได้ก็อย่ลืมติดตอ่อเลยว่าประสารางานฮะบาวสักจิกเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บาวสักจึกขอกล้าวคำว่าสบายดีสักจึกชาแนลลาเลวพี่น้องเอ๋ย พบกันคลิปต่อไป1นับหนึไลค์หนึ่งแชร์หคอมเมนต์ like, ห, share, ห, comment, หกำลังใจท่านสามารถส่งซปเปอร์แทงส์และซปเปอร์สติ๊กเกอร์การกดปุ่มด้านล่างวิดีโอที่มีหูตัวเอสในหัวใจ